เจ้าค่ะธิดาทั้งสามเสียงอ่อยลงทันที คอยให้ผู้เป็นแม่ คอนด้วยหางตา ที่เหลือพากันหัวเราะรั่น ได้ฟังคำว่าพระพุทธเจ้าเป็นครั้งแรก กิตติศัพท์ของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ญาติของตระกูลเศรษฐีเมืองราชคฤห์ และเดินทางเป็นทูตเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีทางการค้า ระหว่างสองเมือง ทำให้ขบวนเดินทางเข้าเมืองราชคฤห์ ครั้งนี้ยิ่งใหญ่อลังการ เป็นที่ตื่นตาของผู้คน เมื่อเห็นขบวนเกวียนหลายร้อย ผู้คนแปลกหน้ามีแต่ความตื่นเต้นสำหรับ หญิงสาวบริวาร ส่วนธิดา อยู่ในเกวียนคอยชะเง้อมองตามลายทางไม่กล้าเปิดม่านออกชมดู ติดขัดที่มารดาไม่อนุญาต จึงเพียงมองยามผ้าม่านถูกลมพัดขึ้น แต่เพียงพอให้ระงับความอยากรู้อยากเห็นของสาวน้อยสุมนาเทวีลงบ้าง นายทหารที่รักษาประตูเมือง ได้ส่งข่าวไปกราบทูลต่อเจ้าเมืองราชคฤห์ และแจ้งต่อตระกูลราชคหกเศรษฐีเรียบร้อยแล้ว และนำทางทั้งหมดมุ่งสู่บ้านราชคหกเศรษฐี ให้พักผ่อนก่อนเข้าเฝ้าตามจารีต เพราะข้าศึกสงครามไม่นายกลยุทธ์จำต้องมีการพักนอกเมืองยามค่ำคืนก่อน เช้าเมื่อใดจึงได้รับอนุญาตให้เข้าเมือง ผิดไปจากขบวนของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ที่มีพี่เขยรับรอง จึงไม่ต้อง ตั้งขบวนนอกเมือง มาพักผ่อนในตระกูลเดิมของนางปุญญรัคนาเทวี หนึ่งนั้นให้ญาติมิตรได้สนิทสนมพร้อมหน้าหนึ่งนั้นให้ทางวังได้ตระเตรียมต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง จึงไม่รีบเร่งให้เข้าเฝ้าแต่การข่าวต้องถึงพระเนตรพระกันโดยเร็ว เมื่อเห็นการะบุตรชายจัดการสั่งบริวารพักเกวียน ให้นำสัตว์พาหนะทั้งหลายไปพักผ่อนพักผู้คน จัดแยกสัมภาระ บิดามารดาก็ชื่นใจไม่ต้องเหน็ดเหนื่อย ทั้งสองตระกูลทักทายปาศัยกัน ยิ่งฝ่ายผู้หญิงไม่ต้องกังวล เพราะเป็นถิ่นเดิมของนางบุญยรัคนาเทวี จึงคุ้นเคยและถูกพี่ป้าน้าอาทั้งหลายยื้อยุดไปซักถามสารทุกข์ พร้อมกับลูกสาวทั้งสาม ท่านพี่ราชคหกไปอยู่ที่ใดเล่า หลังจากทักทายกันชั่วครู่ เราขอไปสั่งงานลูกน้องพักเดียว หายไปที่ใด ยังไม่ได้ไต่ถามเรื่องเข้าเฝ้าเลย อนาถบิณฑิกะเศรษฐีเอ่ยถามบริวาร ของราชคหกเศรษฐี พร้อมกับเรียกกาละลูกชายให้เดินตามไปพบลุง ข้าแต่ท่านผู้เจริญนายท่านราชคหก คุมงานอยู่บนเรือนขอรับกับผมจะพาท่านไปพบขอรับ ขอบใจพ่อคุณ รีบพาฉันไปพบเจ้านายของเธอเถิด อนาถบิณฑิกะเศรษฐีกล่าวแล้วก็ออกเดินตามคนนำทางไป เห็นพี่เขยสั่งงานบ่าวไพร่ ได้ยินเสียงสั่งงานดังรั่น บ่าวไพร่ต่างขนขวายเลงช่วยกันทำงานแข่งกับเสียงสั่ง ท่านพี่เขยเราครั้งก่อนเรามาถึงเป็นเวลาที่พี่เขาจัดงานเสร็จ แล้วจึงมีเวลาพูดคุยกันแต่คราวนี้ เรามาถึงเขาเปลี่ยนไป รู้สึกเอาใจใส่กำกับดูแลบริวารให้ทำงานทำการ ไม่เคยเห็นมาก่อนพี่เขยเราจะ เล่งคนต้มข้าวหุงหาอาหาร ช่างประหลาดแท้ คงจะมีงานมงคลใด หรือเส้นสวงบูชา หรือพระเจ้าพิมพิสารจะเสด็จมาเยือนกระมัง คิดคุณคิดในใจ กังขาก็ก้าว เดินตรงไปหา ผู้ที่กำลังส่งเสียงสั่งงานอยู่ ราชคหกเศรษฐีได้ยินเสียงบริวาร รายงานท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีมาถึง จึงงดสั่งงานหันมาทักทาย อนาถบิณฑิกะเศรษฐีพ่อเอ๋ย ข้าพระเจ้าขอโทษด้วยมิได้ต้อนรับขับสู้ อ้าวนั่นเจ้าการะหรือ โตเป็นหนุ่มแล้วนี่มามามานั่งคุยกันก่อน พวกเจ้าเตรียม หาน้ำปานะอันมีรสหวานเย็นสดชื่นมาต้อนรับแขกเราเร็วๆขอคารวะท่านลุงขอรับ การะประนมมือแสดงความเคารพต่อท่านลุง ขอให้หลานจงเจริญเจริญแต่งงานไว้ ลุงจะได้อุ้มหลานฮ่าฮ่าฮ่ากาละแอบดีใจลึกๆแต่ยังไม่กล้ายิ้มกลัวบิดาดุ แล้วพวกเจ้าตัวเล็กจอมซนไปไหนเล่า น้องๆคุยกับท่านแม่ท่านป้า กำลังชมของขวัญจากเมืองสาวัตถีขอรับ กาละรีบรายงานก่อน ธรรมดาสาวๆก็ต้องคู่กับความงามเออเจ้าพูดถูกกาละเอ้ยโตเป็นหนุ่มแล้วจริงๆนะหลานเรา อาแฮมท่านพี่อย่าให้ท้ายเจ้าการะมากเดี๋ยวเหลิงปิดารีบปามท่านลุงเพราะรู้ใจคอกันดี เมื่อเห็นการควบคุมงานสั่งการเข้มแข็งบ่าวไพร่ทั้งหญิงชาย ไม่มีใครอยู่ว่าง บ้างปูอาสนะ บ้างเตรียมถ้วยจานถาดใส่อาหาร บ้างล้างผลไม้ปอกเปลือกให้สวยสดงดงามแช่น้ำจึงเอ่ยปากถามให้หายสงสัยว่า ท่านพี่จัดงานมงคลใดหรือ หรือพระเจ้าพิมพิสารท่านเสด็จมาเรือนพี่ จึงดูยิ่งใหญ่ แรเป็นเหตุให้ท่านต้องกังวลมาคุมงานด้วยตนเอง อนาถบิณฑิกะ เอ๋ยเป็นมงคลสูงสุดในชีวิตแล้วที่เราตระเตรียมงานบุญครั้งนี้ เพื่อจะถวาย เจ้าและครอบครัวมาร่วมงานก็เป็นมงคล เราไม่ได้เตรียมแต่งงานใด ไม่ได้เตรียมงานต้อนรับพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าเหนือหัวเช่นที่เจ้าเข้าใจดอก เรานิมนต์พระภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน เพื่อถวายภัตตาหารในวันพรุ่งนี้ พระพุทธเจ้า อนาถบิณฑิกะเศรษฐีทวนอีกครั้งหนึ่ง หลัง ฟังคำว่าพระพุทธเจ้า พันบังเกิดปีติขนลุกชูชันทั่วสัพพางกาย ประสาทสามสิบสองตื่นตะลึงพรึงเพริด และปีติยินดี ได้ยินถ้อยคำอันประเสริฐ เพราะเป็นผู้มีบุญกับพระพุทธศาสนา สั่งสมบุญใน คติพระโพธิสัตว์ถึงสี่อสงไขยหนึ่งแสนกัป ดังนั้น ในชาตินี้เมื่อได้ยินคำว่าพระพุทธเจ้า จึงดีใจ ทำอันใดไม่ถูกเมื่อตั้งสติได้จึงระรำระรักถามถึงสามคราวว่า ท่านกล่าวว่าพระพุทธเจ้าหรือ ราชคหกเศรษฐีใช่แล้วเรากล่าวว่าพระพุทธเจ้า เจ้ารู้หรือ ไม่บัดนี้ พระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์อุบัติขึ้นในโลก พระรัตนตรัยครบองค์สามแล้ว ท่านมาเยือนเมืองราชคฤห์คราวนี้ มิเสียทีจึงเร่งขนขวายในทานบารมีให้มากเถิด อนาถบิณฑิกะเศรษฐี รับฟังเรื่องราวอันน่ายินดีเช่นนี้ กล่าวว่า คำว่าพุทธะ คำนี้ก็ยากที่จะได้ยินในโลก ได้ซักถามพี่เขยต่อไปว่า ข้าพระเจ้า สามารถเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเวลานี้ได้หรือไม่ เวลานี้ยังไม่สมควรเข้าเฝ้า พรุ่งนี้ท่านก็ จะได้เข้าเฝ้าพระพุทธพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อนาถบิณฑิกาเศรษฐี บังเกิดความศรัทธาแรงกล้า อาการดังกล่าวยิ่งกว่าผู้เป็นพี่เขย และ สร้างความงุนงงต่อการะบุตรชายยิ่งนัก ที่ไม่เคยเห็นบิดาตื่นเต้นดีใจถึงเพียงนี้ อนาถบิณฑิกาเศรษฐีมีความปรารถนาอย่างยิ่งที่จะ เข้าเฝ้าให้ได้ แต่เมื่อผู้พี่ทัดทานไว้ ก็เห็นสมควร รั้งรอพรุ่งนี้ก่อน ความตื่นเต้นยังไม่หายไปจากห้วงสำนึก เพราะ ตะเวนค้าขายมาทั่วทิศ ยังไม่พบพระพุทธเจ้า หรือพระภิกษุสงฆ์ใดๆเลย เมื่อมาถึงเมืองราชคฤห์ ได้ยิน จึงยินดีกับข่าวมหามงคลยิ่งนัก พระรัตนตรัยก่อเกิดครบองค์สาม ยามพระอัญญาโกณฑัญญะบรรลุ ได้ดวงตาเห็นธรรม และขอบวชเป็นพระภิกษุ พร้อมกับพระปัญจวัคคีย์รูปอื่นๆเมื่อนั้นนับได้ว่า พระรัตนะครบสมบูรณ์พร้อม คือ พระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ การเผยแผ่พระพุทธศาสนาจากเมืองราชคฤห์ อันมีพระเจ้าพิมพิสารเป็นประมุข เมืองกบิลพัส และเมืองอื่นๆอีกสิบหกแคว้นในชมพูทวีป ทั้งสามโลกได้เห็นพระพุทธเจ้า ฟังพระธรรม และพบพระสงฆ์สาวกนับแต่ นั้นเป็นต้นมา เมืองสาวัตถียังไม่มีพระภิกษุสงฆ์ นำพระพุทธศาสนาไปเผยแผ่ อนาถบิณฑิกเศรษฐี ผู้มีบุญบารมี สั่งสมมานับ ชาติ ไม่ถ้วน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยความศรัทธาประสาทะเต็มเปี่ยม เมื่อได้ยินคำว่าพุทธะ จึงเกิดปีติขึ้นลืมเลือนกิจที่จะต้องทำในเรือนของราชคหกเศรษฐี กาละ เห็นอาการบิดาก็ประหลาดใจ จนเมื่อบิดาคืนสติคลายกังวล ขออนุญาตกลับไปพักผ่อน ยังเรือนรับรองสั่งการให้บุตรดูแลบริวาร ขบวนเกวียนสินค้า ของฝากทั้งหลาย จัดการให้ครบตาม จุดประสงค์ ตัวเองเข้าที่พักคมตานอนเพื่อรอวันพรุ่งนี้ ลาติการผ่านไปกับเสียงหมูวิหกกลางคืน ค้างคาวบินฉวัดเฉวียน ผ่านตามสุมทุมพุ่มไม้ นกถึดทือร้องโหยหาคู่ กระทบโสตประสาทของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ที่กระสับกระส่าย นอนอย่างไรก็ไม่หลับ จิตใจคำนึงนึกถึงการจะได้พบพระพุทธเจ้า บังเกิดปีติ นึกถึงพระพุทธเจ้า เป็นอารมณ์จิตใจเริ่มสงบนิ่ง ตัดสินใจ ออกไป นอกเรือน เปลี่ยนบรรยากาศชมดวงดาวกลางคืนให้สงบจะได้เข้าสู่ห้วงนิทรา อนาถบิณฑิกาเศรษฐี ลุกจากเตียงแต่ยังกล้ากล้ากุกลัว บรรยากาศมืดมิด มองทางใดเห็นเงาต้นไม้ใหญ่สูงตระหง่า ขายผู้คนทำให้เกิดหวั่นไหว หันกลับไปเตียงนอนอีก นอนก็นอนไม่หลับ กระสับกระส่าย จะออกไปข้างนอกลุกขึ้นเห็นเมฆหมอก ดำทะมึน ท้องฟ้ามืดมิด แม้นใจอยากจะไปข้างนอกก็ไม่กล้าขยับ ต่อสู้กับความขาดกลัวในจิตสำนึกของตนเองอยู่อย่างนั้น จนตัดสินใจ เด็ดเดี่ยว มุ่งหน้าออกจากเมืองกำหนดจิตมีพระพุทธเจ้าเป็นที่หมาย ย่างเท้าสู่ประตู ป่า สีตะวัน ประตูเมืองสูงตระหง่า ยิ่งกลางคืนแสงสว่างส่องต้องก้อน ศิลาใหญ่ พลอยให้เปลี่ยนเป็นภาพขนพองสยองเกล้า ท้องฟ้าที่พอมองเห็นทางกับมืดมิดลงทันที ที่เศรษฐีก้าวเท้าพ้นธรณีประตู เกิดความตระหนกใจไม่อยากออก ถอนเท้ากลับเข้าเมือง ฟ้ากับสว่าง จนไม่นึกอยากไปไกลจากเรือนที่พัก แต่จิตปรารถนาจะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ยังแรงกล้า พันแววเสียงตามสายลมลอยมากระทบโสต วิญญาณของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี